สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งทาง Up Comment ครับ สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้ ผมก็จะพาเพื่อนๆมาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติกันอีกเช่นเคยนะครับ โดยจะเป็นเรื่องราวจากชาวต่างชาติท่านหนึ่งที่มีชื่อว่าเบรดเดฟ โดยคุณเบรดเดฟนะครับเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งคุณเบรดนะครับได้ทำช่อง YouTube ในชื่อเดียวกับชื่อของเขานะครับก็คือเบรดเดฟ โดยทำวิดีโอซึ่งเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยนะครับ โดยวิดีโอมีชื่อว่า ห้า เรื่องโกหกเกี่ยวกับประเทศไทยที่คุณไม่ควรเชื่อ ซึ่ง ห้า เรื่องดังกล่าวที่คุณเบรดได้บอกนะครับ เรื่องแรกได้แก่ ประเทศไทย อันตรายและไม่ปลอดภัย โดยคุณเบรดบอกว่าจริงๆแล้วประเทศไทยนั้นปลอดภัย โดยได้มีการอ้างอิงข้อมูลของ Global Crime Index นะครับ แล้วคุณเบรดก็บอกว่าที่นี่ปลอดภัยกว่าสหรัฐอเมริกา ปลอดภัยกว่าสหราชอาณาจักร และรวมถึงปลอดภัยกว่าแม้กระทั่งแคนาดา ซึ่งรายละเอียดที่คุณเบรดได้บอกนะครับ เพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูในวิดีโอ ซึ่งผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ มาต่อกันที่ข้อสองที่คุณเบรดได้บอกนะครับ เขาบอกว่า ประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สาม โดยเขาบอกว่ามีคนบอกว่าประเทศไทยเป็นประเทศโลกที่สามและเป็นประเทศที่ยากจน คุณเบรดได้บอกว่าใช่มีคนจนในประเทศไทย แต่ว่าก็มีคนรวยเป็นจำนวนมากเช่นเดียวกัน และหลังจากนั้นคุณเบรดก็ได้มีการพูดถึงตัวเลขดัชนีการพัฒนามนุษย์นะครับ ซึ่งตัวเลขดังกล่าวได้แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยไม่ใช่ประเทศโลกที่สาม และรวมถึงเขายังบอกอีกว่าหลายๆพื้นที่ในประเทศไทยเหมือนกับประเทศตะวันตก ประเทศไทยมีห้าง ประเทศไทยมี high speed อินเทอร์เน็ต ประเทศไทยมีโรงภาพยนตร์ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ดีกว่าหลายๆประเทศในโลกตะวันตกด้วยซ้ำ มาต่อกันที่เรื่องที่สามที่คุณเบรดได้บอกไว้นะครับ เขาบอกว่า ผู้หญิงไทยทุกคนอยากเป็นแฟนกับชาวต่างชาติ และอยากแต่งงานกับชาวต่างชาติ โดยเขาได้บอกว่านี่เป็นสิ่งที่ชาวต่างชาติเข้าใจผิด พวกเขาเข้าใจว่าผู้หญิงไทยอยากจะคบกับคุณ และเขาก็บอกว่าในประเทศไทยมีสังคมที่หลากหลาย มีผู้หญิงชาวไทยจำนวนมากที่มีเงิน และพวกเธอเหล่านั้นก็ไม่ได้อยากเป็นแฟนกับชาวตะวันตก ผู้หญิงไทยส่วนใหญ่อยากแต่งงานกับผู้ชายไทย แต่ว่าถ้าคุณไปในพื้นที่ของสถานที่ท่องเที่ยวยามค่ำคืน คุณก็อาจจะเจอกับผู้หญิงแบบนั้น แต่ว่าผู้หญิงไทยส่วนใหญ่ไม่ใช่ มาต่อกันที่ข้อที่สี่ที่คุณเบรดได้บอกนะครับ เขาบอกว่า อุตสาหกรรมทางเพศถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชาวต่างชาติ โดยคุณเบรดได้โต้เถียงนะครับ เขาบอกว่า มีพื้นที่เล็กน้อยเท่านั้นที่ถูกทำเพื่อชาวต่างชาติ แต่ว่าคนไทยส่วนใหญ่เวลาเที่ยวก็ไม่ได้ไปที่สถานที่ท่องเที่ยวเหล่านั้น มาต่อกันที่เรื่องเข้าใจผิดข้อที่ห้านะครับ คุณเบรตเขาบอกว่า คนไทยพยายามที่จะหลอกลวงคุณ โดยเขาบอกว่าคนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้หลอกลวง ไม่ได้ชอบขโมยของจากชาวต่างชาติ ความจริงก็คือหัวขโมยในประเทศไทยมีไม่เยอะ แต่ว่าคุณควรกังวลเกี่ยวกับชาวต่างชาติด้วยกันเองมากกว่า อาชญากรรมในประเทศไทยไม่ได้มีมาก คุณไม่ต้องกังวลในเรื่องนี้ ครับและนั่นก็เป็น ห้า เรื่องโกหกเกี่ยวกับประเทศไทยที่คุณไม่ควรเชื่อ ซึ่งคุณเบรตได้กล่าวเอาไว้นะครับ ซึ่งหลังจากได้ชมวิดีโอดังกล่าวก็ได้มีชาวต่างชาติได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไว้อย่างมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังกันดูนะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นนี้กันบ้าง ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเริ่มต้นกันที่ชาวต่างชาติท่านแรกกันได้เลยครับ โดยชาวต่างชาติท่านแรกนะครับ ใช้ชื่อแอคเคาว่าจอห์นสมิธ คุณจอห์นได้บอกว่า ผมเห็นด้วยกับสิ่งที่คุณพูดโดยเฉพาะประเด็นเรื่องความปลอดภัย ครั้งหนึ่งผมเคยขับรถไปที่หนองบัวลำพูซึ่งอยู่นอกเส้นทางท่องเที่ยว แล้วหลังจากนั้นยางรถผมก็แบน แล้วตอนนั้นมันก็เป็นเวลา สิบเก้านาฬิกา ชาวบ้านแถวนั้นช่วยกันหาอู่ซ่อมรถ แล้วเจ้าของอู่รถก็เปิดอู่ซ่อมที่ปิดไปแล้วเพื่อซ่อมยางให้กับผม และนอกจากนั้นเขายังเสนอให้ผมพักที่บ้านเขา เพราะว่ามันดึกแล้ว และหลังจากนั้นผมก็เดินทางออกมาตอนเช้าหลังจากที่รับประทานอาหารกับครอบครัวของเขา เขาเป็นเพื่อนที่ดีกับครอบครัวของผม และผมก็ไปเยี่ยมเขาทุกครั้งที่ผมอยู่ในประเทศไทย โอเคครับ เรามาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปจากผู้ที่ใช้ชื่อแอคเคาว่าเลสเนอร์แพรนะครับ เขาบอกว่ามันจริงแท้แน่นอน มันคือความจริงแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมมาประเทศไทยครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ พร้อมกับครอบครัวที่มีลูก สาม คน ผมอาศัยอยู่ที่นี่เป็นเวลาหลายปี และก็รู้สึกปลอดภัยมากกว่าที่สหราชอาณาจักร ถ้าผมต้องเลือกว่าจะเลี้ยงลูกที่ไหน ในสหราชอาณาจักรหรือประเทศไทย ผมจะเลือกประเทศไทย และก็จะไม่เสียใจเลยสักนิดที่เลือก มาต่อกันที่ความคิดเห็นต่อไปครับ ท่านนี้ชื่อว่าแรนดี้นะครับ เขาบอกว่า บราโว ผมอาศัยอยู่ในประเทศไทยมา ยี่สิบ ปีแล้ว คุณพูดถูกต้องทุกประการ ผู้คนทั่วไปมักมีความคิดที่ค่อนข้างไร้สาระเกี่ยวกับประเทศนี้ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยจะเกี่ยวข้องกับประเทศไทยเท่าไหร่ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ใช้ชื่อแอคเคาว่า Busy Man นะครับ เขาบอกว่า ผมใช้เวลาหนึ่งสัปดาห์ในประเทศไทยในกรุงเทพ ผมสังเกตเห็นว่าคนไทยน่ารักและมีความเอาใจใส่ มันมีเหตุผลมากที่ประเทศนี้ถูกเรียกว่าดินแดนแห่งรอยยิ้ม ครั้งหนึ่งผมกำลังเดินไปตามถนน และผมก็บังเอิญล้มลง ผู้คนแถวนั้นวิ่งมาดูแล้วถามผมว่าโอเคไหม ซึ่งคุณจะไม่มีวันเห็นอะไรแบบนี้ในสหรัฐอเมริกา มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้ใช้ชื่อ account ว่า Guitar Player No R ท่านนี้แสดงความคิดเห็นว่า คนรวยในไทยมีเยอะ ครั้งหนึ่งผมเคยออกเดทกับผู้หญิงไทยซึ่งมีเงินมากกว่าผม คุณผู้ถูก พ่อแม่ของเธอไม่อนุญาต แล้วหลังจากนั้นเราก็เลิกกัน ผมไม่เคยรู้สึกไม่ปลอดภัยที่นั่นเลย แม้แต่กลางกรุงเทพในตอนกลางคืน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้มีชื่อว่าคุณโคซี่นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ฉันรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินไปรอบๆเมืองของประเทศไทยในตอนกลางคืนโดยลำพัง ในขณะเดียวกัน ฉันจะต้องระมัดระวังที่จะทำสิ่งเดียวกันนี้ในสหราชอาณาจักร มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ เป็นคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่มีชื่อว่าฟิลวอร์ด โดยคุณฟิลได้บอกว่า ผมเห็นด้วย ผมไม่เคยมีปัญหากับคนไทยในระหว่างการมาเยือนประเทศไทยของผม ถึงแม้ว่าตัวผมจะไม่ได้นับถือศาสนา แต่มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องพูดถึงเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ซึ่งมีการชี้นำจิตวิญญาณให้กับผู้คน ในออสเตรเลียเรามีผู้ต้องขัง สี่หมื่น คน และอาชญากรรมที่พบบ่อยที่สุดก็คือ การฉ้อโกง การล่วงละเมิดทางเพศ การโจรกรรม การโจรกรรมที่ร้ายแรง และการทำร้ายร่างกาย ดังนั้นประเทศโลกที่หนึ่งจึงมีเรื่องน่าละอายมาก แต่ว่าในความคิดของชาวตะวันตก พวกเขากลับประณามเพื่อนบ้านในทวีปเอเชีย มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้คือคุณโจเซฟ คุณโจเซฟได้บอกว่า คุณพูดได้อย่างแม่นยำ ผมและภรรยามีเรื่องที่สวยงามในประเทศไทย เราไม่ได้มาที่นี่เพื่อเมา เราสนุกกับวัฒนธรรมเป็นอย่างมาก เราสนุกกับผู้คนเป็นอย่างมาก เราเพลิดเพลินกับการช้อปปิ้งและการรับประทานอาหาร และรวมถึงวิวทิวทัศน์ เชียงใหม่และหัวหินเป็นสถานที่โปรด อีกไม่นานเราจะซื้อบ้านพักตากอากาศในหัวหิน มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปกันเลยครับ ท่านนี้มีชื่อว่าคุณแอนโทนีนะครับ คุณแอนโทนีได้บอกว่า ถึงเวลาแล้วและรู้สึกสดชื่นที่ได้ฟังความจริง ผมอาศัยและเดินทางมาประเทศไทยกว่า สามสิบ ปี มีผู้เชี่ยวชาญหลายคนบน YouTube มักจะบอกว่าประเทศไทยเป็นอย่างไร โดยที่พวกเขาเหล่านั้นไม่รู้ว่าประเทศไทยเป็นอย่างไรจริงๆ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไปครับ ท่านนี้มีชื่อว่าคุณรัสนะครับ เขาคอมเมนต์สั้นๆไว้ว่า ผมอยู่ที่ประเทศไทยมา สิบแปด ปีแล้ว และผมก็เห็นด้วยกับคุณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มาต่อกันที่คอมเมนต์ต่อไป ท่านนี้ใช้ชื่อ account ว่า Travel Solo โดยเขาบอกว่า ผมเห็นด้วยกับคุณ เมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน ผมลืมบัตรไว้ที่ตู้ เอ ที เอ็ม และหลังจากที่ผมรู้ ผมก็ได้ไปที่ธนาคาร แล้วก็ได้บัตรคืนหลังจากที่มีคนไทยคนหนึ่งเก็บบัตรไว้ โอเคครับ มาต่อกันที่ความคิดเห็นของคุณเดวิดครับ คุณเดวิดได้บอกว่า ผมรู้สึกปลอดภัยที่จะเดินบนถนนสีลมในเวลาเที่ยงคืน ดีกว่าที่ผมจะเดินไปตามถนนไฮเซนสลอฟในสหราชอาณาจักร ครับผมเราจะมาปิดท้ายกันที่ความคิดเห็นจากผู้ที่ใช้ชื่อ account ว่า Almen in the East นะครับ โดยเขาแสดงความคิดเห็นไว้ว่า ผมรักการใช้ชีวิตในประเทศไทย และเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่านี่เป็นหนึ่งในประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก เมื่อต้องซื้อบ้านเพื่อเกษียณ ผมต้องเลือกระหว่างกรุงเทพ เชียงใหม่ ภูเก็ต และพัทยา และในที่สุดผมก็เลือกที่พัทยา แล้วก็ไม่สามารถจะมีความสุขได้มากไปกว่านี้อีกแล้ว มีคนบอกว่าพัทยามีคนอังกฤษเป็นจำนวนมาก มีชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก มีชายที่โกนหัวกับรอยสักทั้งสองมือ สวมเสื้อบาสเกตบอล แล้วเริ่มดื่มตั้งแต่สิบโมงเช้า และพวกเขาเหล่านั้นก็สูบบุหรี่เหมือนกับปล่องไฟ ซึ่งถ้าหากไม่นับคนพวกนี้แล้ว พัทยาและทั่วประเทศไทยนั้นยอดเยี่ยมมาก ครับผมและนั่นก็เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของความคิดเห็นจากวิดีโอที่มีชื่อว่าห้าเรื่องโกหกเกี่ยวกับประเทศไทยที่คุณไม่ควรเชื่อจากช่อง Bread Dev นะครับ ซึ่งเพื่อนๆสามารถตามเข้าไปดูวิดีโอดังกล่าวได้ ตามลิงก์ที่ผมจะวางไว้ในช่องคำอธิบายอีกเช่นเคยนะครับ เพื่อนๆฟังแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเขียนไว้ในช่องคอมเมนต์เพื่อพูดคุยและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ